ไปกูไก่ไป
นี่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 ปลาให้
โอเค
โยนช้างเร็ว
หนึ่งสองสาม
โยนช้าง
เปิ้งพี่ชายลูกกับกูไก่ไฟเอาอีกแล้ว
เอาสุกสุกเอาสุกสุกให้มันกิน มันมันจะนั่นท้องไอ้พ่อ เอาสุกสุกให้มันกิน มันจะอืดท้อง
โยนโยนโยนเองโยนเลยเองโยนเร็ว
โอ้เดี๋ยว
ตอนนี้แสดงว่าอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ตรงนี้เขานิสัยดีใจดีอยู่แล้วเขามีกี่ตัว
มีสองตัว
ของพ่อมีสองตัวเหรอตัวแล้วมีอยู่ที่ไหนครับ
เอาเยอะ
ตัวเก่าเหรอ
ใกล้เอาใกล้ไม่ได้
ตัวใหม่
มันร้อนด้วยอากาศร้อนหน่อยอากาศร้อนอย่าใกล้เยอะ
เก่งจังเลย
ถ่ายให้พี่ดาใหม่หน่อยไม่สวย
โยนโยนโยน
ถ่ายให้พี่ดา
แล้วเขายืนนิ่งๆอยู่เงี้ยหน้ารอดท้องช้างเลย
โอ้
นี่ก็รอดได้
น้ำน้ำไม่ใกล้ไม่ใกล้มามาไม่ต้องใกล้ไม่ต้องใกล้
ก้าวเท้าไหม
ยังเด็กอยู่
ตัวผู้เหรอ
โอ้ยหวานใจ
น้องแบบนี้
น้องไม่หงุดหงิดใช่ไหมลูก
แล้วพี่ดูหนูสิ
อากาศมันร้อนไง
ถ่ายให้กูไก่
มาทางนี้เนี่ยไปเห็นหน้าเนี่ย
ไก่ไปยืนไหม
หน้าน้ำ
ช้างกับ
น้ำมาตรงนี้น้ำ
คืนความสวย